หลังจากบาร์เซโลนาปลดโรนัลด์คูมันออกจากตำแหน่งกุนซือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาพวกเขาได้มอบหมายให้เซจี้บาควรเฮดโค้ชคุมทีมชุดบีหรือสำรองขึ้นมาคุมต่อแต่นั่นเป็นเพียงการเสียบแทนชั่วคราวเท่านั้นเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของบาร์ซ่าคือชาบี้เฮอร์นันเดสตำนานโคตรกองกลางของสโมสรผู้ที่ปัจจุบันนะครับเป็นผู้จัดการทีมของอัลซาดในลีกกาตาร์อยู่สถานการณ์ล่าสุดไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผครับชาบีมีความฝันอยากคุมเจ้าบุญทุ่มอยู่แล้วในขณะที่อัลซาดก็รู้อยู่ว่าไม่มีทางรั้งตัวไว้ได้ซึ่งรายงานล่าสุดระบุว่าทั้งสองสโมสรนะครับเคลียร์เรื่องเอกสารกันเรียบร้อยชาบีจะได้เริ่มงานกับบาร์ซ่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับดินาโมเคียฟวันที่ 3 นี้ซึ่งจะเป็นนัดชี้ชะตาว่าอาซูการาน่าจะยังได้ลุ้นเข้ารอบหรือไม่แต่ก่อนที่ชาบีจะได้กลับมายังสโมสรเก่าที่เขาคุ้นเคยนะครับพร้อมเริ่มคุมบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรกวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าของเราจะขอพาไปอุ่นเครื่องและทำความรู้จักกับฝีไม้ลายมือของชาบี้ณแดนกาตาร์สักหน่อยว่าจะมีความโหดและน่าจะลงตัวกับเจ้าบุญทุ่มมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากผลงานที่ชัดเจนสุดเลยครับเรื่องแชมป์อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วชาบี้สามารถกวาด trophy ได้ถึง7รายการใน2ปีแรกในอาชีพกุนซือและการคุมอัลซาดโดยเป็นแชมป์ลีก2สมัยซ้อนรวมไปถึงบอลถ้วยในประเทศอีก5รายการพร้อมกับสถิติล่าสุดที่ยังรักษาไว้ได้อยู่นั่นคือการพาอัลซาดไร้พ่ายเกมลีกติดต่อกันมา34นัดผลงานรวมทั้งหมดคุมมา89นัดรวมทุกรายการชนะ61แพ้12เสมอ16ยิงได้245เสียไป112ประตูเท่านั้นสถิติถือว่าดีงามจริงๆเลยล่ะครับต่อกันด้วยสไตล์การทำทีมถ้าบอกให้ง่ายสุดก็คือถอดแบบ DNA บาร์เซโลนามาเลยซึ่งเรื่องนี้นะครับผมชาบี้ได้บอกไว้ว่าคือผมว่ามันชัดเจนที่ผมต้องการให้ทีม control เกมแล้วก็ control ลูกบอลผมจะเป็นทุกข์หากทีมไม่มีบอลในการครอบครองผมว่าตรงนี้มันเป็นตั้งแต่ผมเป็นนักเตะแล้วล่ะครับผมหมกมุ่นเกี่ยวกับการครองบอลอย่างเดียวเพราะว่าการครองบอลคือการสร้างเกมรุกสร้างสรรค์โอกาสและโจมตีฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับคือคำสรุปง่ายๆถึงสไตล์การคุมทีมของผมโดยชาบี้ยังยอมรับว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโยฮันครับตำนานนักเตะและกุนซือบาร์เซโลนาผู้คิดค้นศาสตร์โททาฟุตบอลที่เป็นรากฐานสำคัญของการเล่นติกิตาก้าก่อนที่ปัจจุบันศาสตร์นี้จะเริ่มมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเซตบอลที่ต้องเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปถึงกองหน้าการแก้ press สูงของคู่แข่งหรือการ press คู่แข่งตั้งแต่เขาเริ่มเซตเกมซึ่งแนวคิดของชาบี้นะครับไม่ใช่แค่ครองบอลเท่านั้นเพื่อเก็บบอลอยู่กับตัวแต่เหตุผลของการครองบอลก็เพื่อบีบให้ลายคู่แข่งเกมรับไขว้เขวยืนผิดพลาดเพื่อจะนำโอกาสมาสู่การทำประตูของทีมเรานะครับมักจะได้เห็นคลิปเอาซาร์ของชาบี้ต่อบอลเข้าทำกันสวยๆไปหลาย play ซึ่งก็ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าการคุมทีมของเขามันคล้ายกับเจ้าบุญทุ่มในยุคทองเหลือเกินส่วนเรื่องของแผนการเล่นชาบี้บอกเองเลยว่าไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เป็นเรื่องของแนวคิดต่างหากที่สำคัญทั้งการวางหมากรับมือคู่แข่งในแต่ละแมตช์แน่นอนว่าแกนหลักยังคงเป็นการครองบอลดังนั้นชาบี้มองว่าไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นระบบอะไรแต่สิ่งสำคัญคือการเล่นเป็นทีมและความเข้าใจในเกมนั้นๆเวลาแค่2ปีกว่าชาบี้เคยใช้มาทั้งระบบ 4-3-3 และ 4-2-3-1 หรือแผนหลัง 3 อย่าง 3-5-2 3-4-1-2 และอีกมากมายก่ายกองและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะกำหนดรูปแบบการเล่นของทีมชาบี้ได้นั่นคือทักษะและจุดเด่นของผู้เล่นในแต่ละทีมว่าเล่นแผนไหน น่าจะเข้ากับทั้งทีมได้มากที่สุด โดยในช่วงหลังนะครับอัลซาดของชาบี้จะเล่นแผนหลัง 3 เป็นหลักและก็ทำกันได้ดีมาก แต่ถ้าหากว่าเขามองว่าบาร์เซโลนาเหมาะจะเล่นหลัง 4 มันก็เป็นไปได้หมดเช่นกันครับ แต่แน่นอนว่าเขาจะหาระบบที่เข้ากับนักเตะบาร์ซ่าให้ได้มากที่สุดแน่ ชาบี้น่าจะมาพร้อมกับศรัทธาที่ได้มาจาก DNA บาร์เซโลนามาแบบเต็มๆตั้งแต่สมัยเขาเป็นนักเตะ ซึ่งชาบีนะครับเชื่อมั่นในเรื่องของทักษะและความเข้าใจเกมมากกว่าความแข็งแกร่งของทางร่างกาย เพราะตัวเขามองว่าเรื่องสมรรถภาพร่างกายนะครับมันมีขีดจำกัดแต่ทว่าเรื่องของทักษะการเล่นการอ่านเข้าใจเกม มันสามารถพัฒนาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด และตัวเขาก็ได้พิสูจน์เรื่องนี้มาแล้วในสมัยตอนเป็นนักเตะ จะเห็นได้ว่าณวินาทีนี้ชาบี้เป็นคนที่เหมาะคุมบาร์เซโลนามากที่สุดในโลกแล้ว เพราะว่าชาบี้เป็นทั้งตำนานสโมสรมีดีกรีแชมป์มี DNA ทั้งสไตล์การคุมทีมและแนวคิดแบบบาร์เซโลนาอยู่เต็มตัว ถึงขนาดที่เป๊ปกวาดิโอลาตำนานกุนซือเจ้าบุญทุ่มนะครับยังเห็นด้วยกับเรื่องนี้ นั่นก็หมายความว่างานครั้งนี้ของชาบีอาจจะสาหัสสากรรจ์กว่า แต่อย่างน้อยๆนะครับ มันก็ตามมาด้วยความคาดหวังหรือความกดดันที่น้อยกว่า รวมไปถึงพี่แกยังได้เรื่องของเวลาในการปรับจูนทีมให้เข้าถึงหลักแนวคิดและระบบของเขาท้ายนี้นะครับขอบสนามก็หวังว่าชาบี้ฮานาเดสจะสามารถกลับมาคืนความสุขให้กับแฟนๆบาร์ซ่าได้ ด้วยสไตล์การเล่นและ DNA ของอาซูการาน่าแบบขนานแท้นะครับ และแฟนๆขอบสนามที่เป็นแฟนๆบาร์เซโลนาแหละครับคิดว่าชาบีกลับมารอบนี้ ทีมจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไร และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ